กนรบึบงคิดนี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่าคอมเมนต์ที่สำคัญก็กคือกดซุปเปอร์แต่งให้แน่เด้อทุกคนสวัสดีสวัสดีสวัสดีพ่อพิธนจังสุขเปุป,ปเปเด้อวันนี้บราเองจะ,สะเสด็จเดินทางกรับน้องพี่น้องเป็นมือวันที่สิบแปดเนาะเอาเสดย่างไปตัวจัดไม่นึงเนะาะเพราะว่าไปสือเสียงสืบคล้องงาน,นประดิษฐ์นะพี่น้องประมาณบ่ายมุ่งเนาะบนว่า พี่ต่อบรสิทหาเบารับรไปซืมาพี่ต่อเนาะไปส่งอยู่้าน่องเมฆรก็ต่อรถอเมื่ออีกวันนึงสบายดีสบายดีทู้ช่วงบุญสบายดาไปทุกคนเลยเเดินไปไอย่างไปเนาะสีสบายดีเบาซุ้สบายดีไปตั้งแถวต้งมาสดเอเนอเจากนี้เนาะ ขายอยู่แล้วไปพี่น้องเดี๋ยวเฮาสี่ไปย่างห่างนไวหนึ่งเนาะมือสี่ถ่ายเรวพี่น้องก็สีด้อยู่ประเทศไทยเนาะเพราะว่า,าเข้ามากันสามบ้านสามกลุ่มสามกลุ่มอันนั้นเนาะไป เดี <laughs> <als> oh, oh, ๋ยวเที่หอนี่ดีป่ะออเอคือเดี๋ยว้ดี๋ยวไฟได้เเนาะไปตอนนี้กัสื่อกางสื่อคล้องเนี่ยเว้แ่พี่น้องกำลังเดินทางกับงานกับคือเก้าเลยพี่น้องโอ้การหอนนเป็นี้ออกวปเนะ เดินทางกลับติดต่อมานับ,บ,บรเราก็จากกวานี้เของบางคนมาเตียมดีเนาะของร้าน <laughs> จะได้ยังไงเอาซื้อหลอว่าเดีโยวไายพอจ้ะ <c oughs> เอาซื้ออยู่บนกันไดนะ้เนาะ ไปฟองบอกเอไปฟ้องบอกคนเดไปซื้อไหร้านอยู่ขนาดมุกมเพาะมัดด้กระเพ๋าก็บอกว่าต้องการอะไรพี่ชายเป็นหไดบกตัวกระจ้าจะได้เกี่ยวกับมุพี่ชายไดหายต่ไปด้บบพเื้ัพี่เาหายก่อนไปซืไหร้านเลือกแบงไปซื้อซอยจะหายใน้ำแบ่งกันนะน ขอบบุญขอบใจพี่ชายได้เด้อนะเป็นดีได้นะอะไรนะคือว่าโอเคดีได้พี่น้องเลยคือว่าบุญคุณคคัางนี้เห็นืมเลยโอ้ห้องในใต้คัวน่ะห้องในห้องขางสพาเนคือขคือคืออไอือเห็นคือเนาะ รอบวีดูมาเดี๋ยวนี้รอบไีดูไว้แล้วสิ่ยืนบนถนุนเนี่ยติดใจไปเลยก็ดี โอเคนะที่น้องเอ้ยมาสักคนจะขึ้นแต่มาจะเห็นหนุนไม่ขึ้นอยู่เนี่ยจะขึ้นแล้วพี่แบาโอเคสุดยอดพี่นอนอ้ฮะช่ซัยเป็นหอดลุ่มแล้ว kip cả má bỏ nó lại, tao keo lán, mẹ nó lại sắm. Thương là thương gì đường ăn พี่น้องห้องเยี่ยมมาแล้วก็ได้ไปเห็นนะซุนิกเอนบ้านเมืองพี่น้องเอ้ใหญ่โตมาหัวหันพี่เน้องขอย้อนอยู่จังหวัดสุบลนเตือ,อ,อนี่พี่น้องขอย้อนสีขาวกรุงเทพเนาะสีขาวกรุงเทพว่าสุดนแห้งตือนๆน,น,นะถามเงินนี่ครับเนาะเป็นสีแดงไฟดินกรุงเทพก็แบบเออ อีกฮาปี้ผิมาจจัแต่ความพันธ์นะพี่น้องมาเดีมาดิโนบนเป็นความพันธ์ของว่าก็โดนนะมาดิโนบุกครับนนี้นะตะบ้นแดงยังพิ่ซ่ามันก็ะากข้าว่าซะก็กตอบโต้รงเลยนะเนาะขั้วเหนกางมานะ เดี๋ยวไปผอกันอยู่ห้องเลือพี่น้องตอนนี้เอากระสุนคล้อ,องหยบแล้วเนะี่ยพี่น้องเดี๋ยวสิลลนทางกลับห้องเนะาะแล้วก็สิเกียมเครื่องเกียมของออกเมื่อเลยพี่น้องถ้าพี่เ้าเอามาเอาเนาะนี่เครื่องครับมีแต่ของวอาสกุลห้องมา,าเออไรเกือบกระมูกนะกระเดี๋ยวไปรอดึงกันอยู่ห้องมาไ,อาไวอะไรก็จะขึ้นสะพานตัวนี้ หมดร้อนเลยทุกคนนี่ปลาซุกกุ้กระทินปลาซุกเอก๊ะทุกคนกุ้กระทินเขาตัวนี้ได้ไหมเอากินเขากระทินตัวนี้ได้ไหมเอากินเออ,เอ,อนี่แหละกระตินอยู่วะฮะสุนี่เกน ยี่ไกลเติบป่ะเขาติดกินเลือดอีกคาระเดนขาดแล้พี่น้องตอนนี้เขาก็มาแต่ห่างเนาะเพราะว่าเ้างปฏิบัติหน้าทตามเป็นปพี่น้องเลยเพราะว่าเราไปอยู่ไร้มือนะสามขึนสามขึนเนาะสามขึนสี่มือพี่น้องวาร์ดเอ้คนปวดใจดีแห้งพี่น้องเลยทุกอย่างเนาะอันนี้เขาซื้อเขามีของขาเขาหายพอกแม่แล้วพี่น้องเพราะว่าเขาได้เติบเนาะเขาไเติมตอนี้เขาได้เติม เกือคู่เื้อไม่พอเข็ดมาใส่เกือบ่านจุบาทอะไรสือเมื่อไห้นี่ระคาโมกเนาะจะใส่ก่อนแม่จะได่ไห้พ่อเนี่ยแะบาอใส่โมคเลยแหละดได้ปะโอ้ตัวนี้มันเป็นจักบาทวะลอยลอยกัวลอยสิบเ้าบาทนี่บุตรเิบุตรเิงบอกก็สิบหกาทเออตอนิบหบาทพี่น้องกวถือิใส่หลจัดมือ <c oughs> แล้วก็เสื้อพี่ไส้เสือาหาเนะป๊าดพี่น้องเลยเกิดมากเราเคยใส่เสือสสสสตัวละพันเนาะหนึ่งันหนึ่งอยเก่าสี้บาทพี่น,อน,น,นอ้องแน่ปวดแพกงเลยเขาใสา่แกนีถาใส่ตัวละแสนกีบใช่ป่ะตัวหนึ่งอะไรมาตัวละร้อยบาทเน้อตัวละร้อยบาทนี่มันอยาเพิ่งอันนี้มันตัวละพันบาทผมโอ้ผมโมกบใจใครหลายเด้อปดแท่ดีก็พวห้าแห้งนะพี่น้องแค่ ขวเข้าแบบเป็นอย่างดีด้วยเนาะแบบอันนี้ทำเป็นพี่รนะเจ้าะอแม่ครับงราจ้ากันบางอย่างเนาะแบบเพิ่นกันปวดสะโพเท่าเลยเกิดเกิดคู่หนึ่งเนาะปีเมริกาเนาะตัวนี้เมื่อใส่บรไณแ่เนมันใหญ่หน่อยพวกสกอตดุนเก่าเราผิด้องเคยใสย่ตอนมากเครื่องไ,ไละเ้ยพี่นออ้องตอนเืเกิดเคืลสองคูดนี่นยผูหฮะเกือบสองู่แม่รัพีเกือบสองู่เนาะอ๋อท ข้อะเดินทางครับประมาณใบหนึ่งใบซองเนี่ยพี่น้องพิจิตริระชีมหับนะพี่ชายปจางรถเมื่อเพราะว่าล้านเนาะหอดลานซองเมกนะครับ้อเาสิมเมารถมืเองพี่น้องมาจังบรนไลต่อเนาะไปพี่น้องเขาจะน้าิจบจีบไปเทียนสันนิแล้ะครับเวทยเป็นอะยใหญ่ให้เมืองพยอยนั่นเองนะครับาีเกียมเกียขพองครับลบกินเขาแล้วครับจังคือมาก้เดินทางครับนาอถานพี่ตรปะนพี่น้องไปเรื่องงอย่างเนาะมันมีปบึ ใส่เอามาหายเนาะเพื่นมาแต่ใส่เป็นบาคนซื้อไท่เราอยู่กทงเอพหกเมอพงหนึ่งสองเราจิแบงหายปาซุปเลยอิวโปเลยเนาะแบ่งกันระเทียบสที่นี่นะ่ปลาทุปสาแห้งอนี้ที่ั่นเนี้ิแบงเมื่อเนาะเพราะว่าคนได้กินย่าเหมนกันะง่ามดำให้ดำหน้านี่ กินข,ขาวจำเจียแตกะเด็นเป๊ะไอยิ่มไปไดนี่้นี่ขอบคุณขอบใจหลาเๆเด้อข้าเชีเอาสมนพรสเกบ,บาดนี่ตอนเกือดเข้าขึ้นวัน้ะเนี่ยอาไถัแผมมาเอาเคลือบก็ไอ้เกลือเคลือมันจค้งองแล,แล้วไปนอกเลยเตรียมตัวไปกินเขานะอลวกันถ่ต่อหาหับไสิเื่อนไะปปะบปเลย ปตอนนี้สิเดินทางได้แล้วง,ง่ายๆครับพี่ไส่แล้วเนาะอ่าแมนตอนนี้ประมาณบ่ายโมงก,กว่าแล้วพี่น้องเลยก็ขอ,ขอบโุกขอบใจพี่ไส่เนาะขอบใจได้เลยเด้อครับที่ทุกอย่างเนาะเขาก็ทางไหนของเขาม่เหลาเพื่อโอ้สามีกับเขาว่าชุดๆเลยพอดีกับวิสติเขาก็ยือยู่หน้าบ้าโอ้ห <c oughs> ัวเราะตั้งใจติดตายตอเอาของมาพี่น้องแล้วจะเดินทางกรับ thầy thầy à bố mua vào đi không kho không sai con đòi không với ai em ตอนนี <ítulo> sabes, anyway me, ้เบาะแก็หอเที huh. way, like ora, um ่นแล้วพี่น้องเ้ยหอดนะเนะเบาะแสก็หอดแลวเดี๋ยวเข้มาเปิดอันนี้ของขาดเอาถ้าได้เบาะแคเอานี่ขี้แ้กเก็บีแ้กอี้อบรถจไปนักแปดนะนักแปดใต่